พี่ทศสวัสด์นะครับตอนนี้แรกครับปลุกคอครับกับทุกเสือเวียดนามนะครับก็ทีนี้ทุกเสือเวียดนามนะครับก็ได้ปูกนะครับเฟ i นชิปน็อตให้นะฮะครับไล่อ่า i นนให้นะครับผมนะครับพี่ทศสนทวัสดรสวัสด์ขอไปครับ